สวัสดีทุกคนครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณสมาชิกรัฐสภา324เสียงโดยเฉพาะสอวอ13ท่านที่โหวตเห็นชอบให้ผมพิธาลิมเริญรัฐเป็นนายกรัฐมนตรีผมทราบดีว่าสอวอหลายท่านเผชิญแรงกดดันมากมายที่รุนแรงหนักหนาจากการตัดสินใจในครั้งนี้ที่สำคัญที่สุดครับผมขอขอบคุณทุกแรงใจ ทุกแรงสนับสนุนจากประชาชนทุกคนแต่ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่เรายังทำไม่สำเร็จอย่างไรก็ตามครับในฐานะพรรคการเมืองที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบต่อประชาชนนั่นก็คือการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้วันนี้เราพรยายามทำทุกวิถีทางตามคันรองประชาธิปไตย เพื่อให้เสียงของประชาชนได้รับการตอบสนองเจตนารมณ์ของประชาชนได้รับการเคารพและนี่คือการต่อสู้ร่วมกันไม่ใช่แค่ของพักก้าไกลและ14ล้านเสียงที่เลือกพักเก้าไกลไม่ใช่แค่การต่อสู้ของ8พักตัวแทน27ล้านเสียงแต่คือการต่อสู้ของคนไทยทั้งประเทศเพื่อยือนยันว่าเสียงของประชาชนต้องเป็นเสียงที่กำหนดอนาคตของประเทศนี้ ขอให้เราเดินด้วยกันต่อไปตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้แต่เวลาของเราเหลืออีกไม่มากครับเพราะผมทราบดีว่าประเทศไทยเดินต่อไปโดยไม่มีรัฐบาลของประชาชนแบบนี้ได้อีกไม่นานภายใต้เวลาอันจากัดนี้ผมเหลือโอกาสอีกไม่กี่ครั้งที่ต้องต่อสู้ร่วมกันในสองสมรภูมิเพื่อนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลตามมติมหาชนให้สำเร็จ สมอรภูมิที่1ที่จะเกิดขึ้นในอีกสีวันข้างหน้าคือการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่19กรกฎาคมและสมรภูมิที่2ก็คือการยื่นเสนอแก้รัฐธรรมนูญมาตรา272เพื่อตัดอำนาจสอวอในการเลือกนายกถาวรตลอดการทั้ง2ส,สมรภูมิจะไม่มีวันชนะได้หากเราไม่สามารถเปลี่ยนใจสอวอให้ยืนอยู่ข้างประชาชน ผมจึงขอให้ประชาชนทุกคนร่วมทำภารกิจกับผมในสองสมรภูมินี้โดยการส่งสารถึงสอวอในทุกวิถีทางทุกวิธีการที่ท่านนึกออกย้ำว่าขอเป็นวิธีการสร้างสรรค์ช่วยกันเชิญชวนให้สอวอโหวตนายกตามมติประชาชนหรือโหวตยกเลิกมาตรา272เพื่อคืนอำนาจให้ประชาชน หากพวกเราทําเต็มที่ในสองสมรภูมินี้แล้ว,ลวเป็นที่ชัดเจนว่าพักเก้าไกลไม่มีโอกาสเป็นแกนนําจัดตั้งรัฐบาลได้จริงๆผมพร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พักอันดับสองคือพักเพื่อไทยเป็นแกนนําจัดตั้งรัฐบาลของพักร่วมรัฐบาล8ปดพักภายใต้ MOU ที่ทําร่วมกันไว้ และผู้แทนรัษฎรพรรคก้าไกลทุกคนพร้อมสนับสนุนเคนดิดเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยแต่กว่าจะถึงวันนั้นเราไม่ยอมแพ้แน่นอนครับและขอทุกคนมาร่วมกันต่อสู้พสเพื่อให้ได้จนถึงที่สุดผมคนเดียวหรือพรรคก้าวไกลเพียงพรรคเดียวไม่อาจเปลี่ยนใจสวและนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนได้จริง จึงต้องขอแรงพลังจากทุกท่านร่วมทำภารกิจเพื่อให้เราสามารถจะตั้งรัฐบาลของประชาชนให้สําเร็จอนาคตของพรรคก้าวไกลในการจัดตั้งรัฐบาลอยู่ในมือของพวกท่านทุกคนแล้วมาช่วยกันสงสารเพื่อเปลี่ยนใจสวกันครับขอบคุณมากครับ